รอบสัปดาห์พาไปดูข่าวเด่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินให้กระทรวงศึกษาธิการนำไปทอดถวายพระสงฆ์จำพรรษาถ้วนไตรมาสอย่างที่ชุมนุมสงฆ์ ผู้ช่วยเลขาธิการกปท.ประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาขอพระราชทานน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชสมัญญานามเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดการประชุมวิชาการการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริประจำปี 2567 44 ปีพระเมตตาพัฒนาการศึกษารักวัฒนธรรมและภูมิปัญญารากฐานความมั่นคงของชาติณมหาวิทยาลัยรามคำแหงกรุงเทพมหานครสปท.ร่วมรับเสด็จและประชุมคณะกรรมการอำนวยการโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ประจำปี 2568 ครั้งที่ 22 รองเลขาธิการกปท.ร่วมเฝ้าทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จติดตามการดำเนินงานโครงการ To be Number One สปท.ร่วมประชุมความร่วมมือ 3 ภาคส่วนรวมพลังสานอนาคตการศึกษาไทยที่ยั่งยืนประจำปี 2567 สปท.ร่วมกิจกรรมรื่นรมสมฤดี 132 ปีกระทรวงศึกษาธิการสปท.ประชุมจัดทำแผนพัฒนาพร้อมแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างคุณภาพโรงเรียนกพด.ทั่วประเทศ เลขาธิการกปท.ร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนประเทศไทยเพื่อแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์ Thailand Zero Dropout ระดับชาติครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 เลขาธิการกปท.เปิดการแข่งขันกีฬาภายในสามเสนเกม 2024 โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยสปท.ร่วมพิธีสมโภชผ้าพระกฐินพระราชทานกระทรวงศึกษาธิการประจำปี 2567 สปท.เตรียมเสนอจัดงบพื้นฐานโรงเรียนขนาดเล็กพร้อมกำชับดูแลความสะอาดอาหารในโรงเรียนและเดินหน้าพาน้องกลับมาเรียนนำการเรียนไปให้น้องสปท.รวมแอดมิน 248 โหนดทั่วประเทศรองรับการยกระดับคุณภาพชีวิตมันนี่โค้ดผ่านออนไลน์แก้หนี้อย่างยั่งยืนสปท.ร่วมประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดครั้งที่ 2 ประจำปี 2567 สปท.ร่วมประชุมประสานภารกิจกระทรวงศึกษาธิการครั้งที่ 39 ประจำปี 2567 รายการพฤหัสเช้าข่าวสปท.ครั้งที่ 46 ประจำวันพฤหัสบดีที่ 14 พฤศจิกายน 2567 แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูสปท.ดร.เกศทิพย์สุภาวนิชรองเลขาธิการกปท.ในหัวข้อเสาเพิ่มพูนทวีคูณความรู้นำสู่ Anywhere Anytime สพป.กาญจนบุรีเขต 4ชวนคิดชวนคุย ดร.ที พวังคณานรองเลขาธิการกปท.ดร.กฤษพันธ์บุญงามสมผู้อำนวยการสำนักติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานและผอ.นพคุณลัคนาวิเชียรผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 กับการขับเคลื่อนนโยบายลงสู่การปฏิบัติด้วยเครือข่ายพื้นที่เขตตรวจราชการ ข่าวติดเทรนกับหัวข้อนโยบายครูช่วงชั้นตามนักเรียนโดยณภัทร อินทรุณและ AI Reporter อัปเดตข่าวรอบสัปดาห์ เลขาธิการกปท.ร่วมประชุมผู้บริหารหน่วยงานทางการศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดสุรินทร์เพื่อติดตามผลการขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาและข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและการขับเคลื่อนบุรีรัมย์เป็นหนึ่งและสุรินทร์เป็นหนึ่งสปท.จับมือผู้บริหารเขตพื้นที่ชายแดนใต้ขับเคลื่อนนโยบายเชิงรุกร่วมใจสร้างคุณภาพทุกห้องเรียนสปท.ประชุมคณะกรรมการพิจารณาคุณวุฒิเพื่อสอบแข่งขัน 38 ควงเล็บ 2 สปท.ร่วมกิจกรรมวันคล้ายวันก่อตั้งสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสำนักงานปปช.ครบรอบ 48 ปี